เรียนแม่ทัพภาคที่ สาม ที่เคารพ กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ขอนำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ในห้วงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนกองอำนวยการป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัย เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอสวรรคโลก และอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย โดยจัดกำลังพลจากร้อยบกบชรสาม กองพันส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบสาม กองพันทหารเสนารักษ์ที่ ยี่สิบสาม กองพันทหารขนส่งที่ ยี่สิบสาม กองพันสัมภวุธกระสุนที่ ยี่สิบสาม และกองพันซ่อมบำรุงที่ ยี่สิบสาม รวมจำนวน สองร้อยหก นาย และยานพาหนะรวมจำนวน ยี่สิบเจ็ด คัน เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย พร้อมทั้งได้จัดรถครัวสนาม ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมผลิตอาหารกล่องแจกจ่ายประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และกำลังพลที่ปฏิบัติงาน ณ ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย รวมจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสอง กล่อง ปัจจุบันสถานการณ์น้ำเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามสี่สิบห้า ถึง สิบสี่ห้าสิบห้า ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ สาม และคณะ ร่วมเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ที่ช่วยเหลือเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมือง ในการนี้ได้กรุณามอบงบประมาณ อาหารแห้ง และเครื่องดื่มเพื่อเป็นการบำรุงขวัญ อีกทั้งยังกล่าวขอบคุณกำลังพล และให้ข้อห่วงใยในนามของผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น พิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ สาม เป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการ พร้อมทั้งมอบประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึก และประดับเครื่องหมายยศให้กับข้าราชการในสังกัดกองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ที่ได้รับราชการมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ เข้มแข็ง และอดทน เป็นผลดีแก่ทางราชการจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม มีผู้ที่เกษียณอายุราชการ ผู้ที่ลาออกตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ผู้ที่ประจำมณฑลทหารบก และผู้ที่ได้รับเลื่อนฐานะเป็นนายทหารชำนาญงาน รวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า นาย ซึ่งประธานได้กล่าวเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการดังกล่าว เพื่อเป็นการแสดงความยกย่องและสรรเสริญในคุณงามความดี ที่ได้ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพบก และประเทศชาติตลอดมา ณ อาคารอเนกประสงค์กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม โครงการทหารพันดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เสนาธิการกองบัญชาการช่วยรบที่สาม ให้การต้อนรับคณะอาจารย์และนักเรียนนายร้อย ชั้นปีที่ห้า รุ่นที่หกสิบเก้า จำนวน ยี่สิบ นาย ศึกษาดูงานการปฏิบัติงานของกองบัญชาการช่วยรบที่สาม และหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการช่วยรบที่สาม และเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ศูนย์ศูนย์ เสนาธิการกองบัญชาการช่วยรบที่สาม ร่วมการประชุมติดตามความคืบหน้าของโครงการที่กองบัญชาการช่วยรบที่สาม ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนเรศวร ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารวงวานิช ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส การฝึกครูทหารใหม่ และเตรียมการรับทหารใหม่ผลัดที่ สองทับหกสี่ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ รองผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่สาม เป็นประธานในการประชุมการฝึกครูทหารใหม่ และเตรียมการรับทหารใหม่ผลัดที่ สองทับหกสี่ ณ ห้องประชุมบกบชรสาม การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดำเนินการมอบเงินสงเคราะห์แก่บุพการีที่พิการทุพพลภาพ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่สาม และประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองบัญชาการช่วยรบที่สาม ได้ดำเนินการมอบเงินสงเคราะห์แก่บุพการีที่พิการทุพพลภาพ ในสังกัดกองบัญชาการช่วยรบที่สาม ซึ่งเป็นเงินงวดที่ สิบสอง ห้วงมกราคม ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบสอง ราย รายละ สามพัน บาท รวมเป็นเงินจำนวน หกหมื่นหกพัน บาท พร้อมกล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป การรับนักเรียนนายร้อยฝึกปฏิบัติหน้าที่วิชาเหล่าขนส่งและเหล่าสัมภวุธ ในห้วงวันที่ เก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองบัญชาการช่วยรบที่สาม ได้ดำเนินการฝึกปฏิบัติหน้าที่วิชาเหล่าขนส่งและเหล่าสัมภวุธ ให้กับนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ห้า รุ่นที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกสิบ นาย ณ กองพันทหารขนส่งที่ ยี่สิบสาม และกองพันสัมภวุธกระสุนที่ ยี่สิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนายร้อยเกิดความคุ้นเคยและเห็นภาพการปฏิบัติงานจริงของแต่ละเหล่า เป็นการเตรียมความพร้อมและเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนนายร้อย ก่อนสำเร็จการศึกษาไปปฏิบัติงานที่หน่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ กองบัญชาการช่วยรบที่สาม จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ จัดกิจกรรมทำความสะอาดถนน Big Cleaning Day และ Kick Off การใช้สารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นเหม็น จากสารเร่งซูเปอร์พอดหก ฟื้นฟูหลังเกิดอุทกภัย โดยมีนายวิรุณพันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในการจัดกิจกรรม ณ อาคารอเนกประสงค์กลางหมู่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ผลการปฏิบัติทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการสัญจร และลดมลพิษจากน้ำเน่าเสีย เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม โดยกองพันทหารขนส่งที่ ยี่สิบสาม ได้นำกำลังพลจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิต ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลก จำนวน สิบ นาย ได้ปริมาณโลหิต สี่พันห้าร้อย ซีซี กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ